มากินกับพี่มิกนะก็ปล้นอย่างเนี้ยค่ะปล้นน้องมิกด้วยสิน้องอ้ำอย่าปล้นแต่พี่เอคนเดียว
ไอ้เก็บ
เนี่ยน้องอ้ำเยอะมากเลยน้องอ้ำพอเลยน้องอ้ำขา
ปล้นนี่แล้ว
หมื่นแปดเอง
น้องอ้ำหมื่นแปดก็เยอะหมื่นแปดอะไรล่ะคะน้องอ้ำสองหมื่นนะคะน้องอ้ำอย่างเนี้ยค่ะ
เอาใหม่หนึ่ง
ดูดิใช้สมาธิไม่ค่ะน้องมิกบางทีนางก็ไปเลี้ยงหมาจรจัดอย่างเนี้ยค่ะเลี้ยงหมาเขาเรียกอะไรนะคะน้องน้องปูหมาอะไรนะคะ
เนี่ยดีครับพี่เอก็ได้บุญเต็ม
ใช่
สิบแปดสิบเก้าเอง เอ ที เอ็ม อยู่ไหนอะ
น้องอ้ำมาพอแล้วน้องอ้ำแค่นี้ สวัสดีค่ะ
ไปกดตังค์เอาอะไรเนี่ยเอ
น้องอ้ำขาจ๋า
ที เอ็ม ป่ะ
จ๋าจ๋า
ไปกดตังค์เพิ่มหน่อย
น้องอ้ำ
เอมีเอาเอาอุ้ยเอาอะไรเนี่ย
น้องอ้ำ น้องอ้ำน้องอ้ำจ๋า
อ่าอ่าถือว่าเอาหมดแล้วกันวันนี้
โอเค น้องมิกอ่ะน้องมิกดูดิไม่สงสารพี่เอน้องมิกต้องช่วยหาเงินพี่เอนะ
มิกเอาบ้า
ช่วยอะไรไม่ได้เลย
เอาบ้ามิก พี่เอแจกตังค์ไปกดตังค์มาปะ
ไม่ต้อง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 แจกน้อง
ไปกดตังค์มา ให้เด็กไปกดตังค์ เร็วเร็ว
อย่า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 
จะกดตังค์เพิ่มไหม
น้องอ้ำมา
เอาใบไหนเอาพูดมาใบไหนเอาใบไหนเร็ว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 จะกลับบ้านแล้วไปกดตังค์แล้วเดี๋ยวค่อยไปถ่ายใหม่ไปกดตังค์มา
น้องอ้ำมาเอาเอา เอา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 ไว้พี่เอที่เหลือเอาไว้พี่เอเออ
น้องเมย์ใจดีอ่ะ
ดูคนโน้นดูคนโน้น
ไอ้นี่เอาไว้จ่ายกับข้าวเดี๋ยวเผื่อทีอะไรไม่พอแม่ไอ้น้องอ้ำได้แล้วน้องอ้ำได้แล้วน้องอ้ำเองขอได้ไอ้นี่เอาไว้เอาไว้จ่ายโน่นจ่ายนี่นิดหน่อยนะน้องอ้ำได้ไปเยอะแล้วน้องอ้ำ
หอมไหมเงินพี่เอหอมไหมคะ
โอ้ยน้องเมย์พี่เอถือว่าสมบูรณ์ค่าเล่าเรียนน้องมายูนะคะน้องเมย์ขาอะไรเนี้ย
อ่ะฉันให้เธอฉันเป็นคนใจดี
โอ้ยขอบคุณค่ะน้องอ้ำขาขอบคุณ
โอ้ได้เงินเยอะแล้วไม่ใช่เหรอ
ให้เงินตัวเองนี่คือเงินพี่เอ
พี่เอให้เงินวันเกิดค่ะ
ให้ ให้เงินวันเก
เอิ
ดอย่างเนี้ยค่ะ
รวยรวย
แล้วคนที่เกิดไหมอะ
แล้วคนนั้นเกิดเหรอนั่นน่ะคนนั้นน่ะ
เกิด ดูดิน้องเมย์ดูดิได้เยอะกว่าน้องเมย์เฟื่องเมย์พีชอีกอ่ะดูดิพี่ดาดูดิดูดิ
ครบครบไหมคะ ครบไหมคะ
สองหมื่นถ้วน
ได้มากกว่าอีกอ่ะ
วันเกิดฉันผ่านมาแล้ว
วันเกิดวันเกิดเธอฉันก็ให้มาแล้วอย่างเงี้ย
ไม่ได้ให้วันเกิดปีนี้เอามาเลยอีกที
เอาเอาเอาอีกแล้ว เดี๋ยวดิให้ไปจ่ายกับข้าวก่อนน้องอ้ำ
ฉันฉันเตะขาเธอเลยนะ
โอ้ยอย่าดิน้องอ้ำมันเจ็บเลย แล้วก็น้องอ้ำอยากใกล้พี่เอเลย
โอเคสองหมื่นก็พอค่ะเดี๋ยวเอาวันอังคารแล้วมาใหม่ได้ไหมคะ
นะนะ อะไรนะคะได้ได้มาได้
มาที่ตลอด
ฉันถือปืนปืนมาปล้น
ทุกอาทิตย์เลย
ขอบคุณพี่เอมากเลยนะคะ
น้องอ้ำก็ถือว่า
เอาเอาจริงเหรอน่ะ
น้องอ้ำบอก
เอาจริงเหรอ
เอาจริง เอาจริง นางไม่เคยเอาไม่จริงเลยค่ะนางเอาจริงตลอดนางเอาจริงตลอดนางไม่เคยเอาไม่จริง
แต่แล้วลูกนี้เราน่าจะเพิ่มไปนะไม่เรามี
โอ้
เราก็เลยแบบว่า
เมื่อกี้พี่เมย์พูดเสียงดังอะนางเลยได้ยินว่าเออ
คือฉันอะเวลาตังมาปุ๊บแล้วแทนที่จะเอาไปไหนไม่ถูกเลยแบ่งแบบสองฝั่งฝั่งเอาไว้พี่ดา
ลึกๆอ่ะไอ้ที่มันชอบฉันปล้นนะ
จริงเหรอ
ไม่ได้ชอบแต่คือแบบว่าเห็นนางอารมณ์ดีเราก็อารมณ์ดีเพราะว่าจะได้ไม่ต้องแบบว่าเออทะเลาะกันนี่เดี๋ยวค่ะงั้นเดี๋ยวอารมณ์ไม่ดี
เดี๋ยวนี้ไม่ทะเลาะแล้ว
ไม่ทะเลาะอารมณ์ดีแต่อย่าพูดอย่าพูดผิดหูนะคะน้องนัทเงินก็ช่วยอะไรไม่ได้
ไม่แล้วมีการห่อกลับบ้านด้วยนะได้เงินด้วยมากินข้าวด้วยห่อ
เดี๋ยวห่ออาหารกลับบ้านอยู่นะ
เออ
ได้
เอาให้ปูทำเอง
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้เนี่ยแทนที่จะหอบอ๋อเขาเอาเฟนเอาเอาเอาพูดชื่อแบรนด์ไม่ได้อีกเดี๋ยวนางได้จะบอกว่าเอาเอาเฟนดีมาฝากเมย์ทั้งสองเมย์เลยว่าไงเนี่ยเออเงินที่ซื้อของเป็นของขวัญนั่นแหละนั่นแหละเออ ของไม่รู้ถึงหรือเปล่า